ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
ไม่ได้แค่ปรับโหมดมาเป็นศิลปินนักร้องอย่างเดียวนะคะ ได้ข่าวว่าอินฟูชื่อดังสยาโมทำค่ายเพลงด้วยที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
คือความตั้งใจเราอะตั้งใจอยากจะทำค่ายเพลง
ค่ะ
ใช่ซึ่งศิลปินเบอร์แรกในค่ายเราคือเราเอง <laughs> ใช่ค่ะ
อ่า อ่าตั้งชื่อค่ายหรือยัง
จริงๆยังไม่ตั้งเลยค่ะน่าจะเป็นสยาโมมโหรีไปก่อนแล้วกันค่ะตอนนี้
<laughs>
มโหรีไหม มโหรีใช่
อ่าแล้วรับศิลปินไหมเปิดรับไหม
รับค่ะก็ตอนนี้จริงๆมีการแบบซื้อเพลงไว้หลายๆเพลงซึ่งบางเพลงเราอาจจะไม่ได้เหมาะในการร้องก็กำลังมองหาน้องๆศิลปินหลายๆคนเพราะว่าเราก็เห็นว่าใน TikTok หรือในอะไรอย่างเงี้ยมีคนมีความสามารถเยอะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสหรือคนอาจจะยังไม่ได้ไปรู้จักมากแล้วก็อยากจะเป็นคนที่นำเอาน้องๆที่มีความสามารถมาให้คนเห็นใช่ค่ะ
ค่ะ อืม อืมแนวทางของค่ายเรามันจะเป็นแนวไหนอ่ะ
ก็เป็น TikTok เลยค่ะใช่เนื่องจากเราก็มาจาก TikTok แล้วก็อยากจะให้คนใน TikTok เข้าถึงง่ายใช่ไม่ได้จำกัดว่าเฉพาะต้องเป็นลูกทุ่งหรือว่าเป็นเพลงช้าเพลงเร็วแต่ก็อยากจะให้เป็นเพลงที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่าย
เป็นวาไรตี้
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้น้องสยาโมรับงานร้องเพลงด้วยไหม
รับค่ะตอนนี้รับแล้วคือก่อนหน้านี้ไม่รับเลยก่อนหน้านี้เป็นรับงานรีวิวอย่างเดียวด้วยความเป็น
ค่ะ
content creator แต่ว่าพอเริ่มมีเพลงไปเล่น MV เนี่ยคนก็จะเริ่มติดต่อแล้วว่าอยากจะเห็นเราไปออกอีเวนต์ไปเต้นไปร้องอะไรอย่างนี้บ้างตอนนี้รับแล้วนะคะ
อ่าแล้วโชว์ของหนูเป็นยังไงบ้างคะเราเป็นแนวไหนอะไรยังไง
ก็เป็นลูกทุ่งเลยพยายามจะให้มีความเป็นวาไรตี้ที่มีแดนเซอร์ลูกทุ่งด้วย
ค่ะ
เรื่องจากเมื่อก่อนตอนเด็กๆเราเคยอยู่วงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนแล้วก็จะชินกับการมีแบบแดนเซอร์มีอะไรที่อลังการแต่ว่าพอเราโตมาเราก็ไม่ได้เน้นว่าจะเป็นลูกทุ่งอย่างเดียวก็จะมีแบบร้องร่วมสมัยแต่ว่าด้วยความที่อยากให้โชว์มันไม่น่าเบื่อค่ะก็เลย
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อืม
ให้ความสำคัญกับเรื่อง visual มากท่าเต้นแดนเซอร์ชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องสนุกแน่นอนขอให้เจ้าภาพจองคิวรัวๆ คิวแน่นคิวเต็มข้ามปีไปเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย